สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับในรายการ Road to Euro
Road to Euro
รายการที่จะพาคอลูกหนังทุกท่านเนี่ยนะครับไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเบื้องหน้าเบื้องหลังถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง warm up นะครับก่อนที่มหกรรมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกมหกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับกำลังจะเกิดขึ้นในฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นั่นเองครับ
ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมป๋องกพลทองพลับนะครับแล้วก็คุณแจ็คเล็กสุวินัยอ่อนปกเปียกนะครับนี่ครับสุวินัยอ่อนปกเปียกนั่งอยู่ตรงนี้
เออคุณนี่จริงๆเลยคุณอย่ามาทำให้คนดูสับสนสิฮะ
อะโอ้โหทำอย่างกับคุณไม่เคยทำงั้นอ่ะ
วันหลังคุณแนะนำผมนี่ณเดชน์อย่างนี้
อ่า
เคนธีรเดชอย่างนี้
ครับ
โดมปกรณ์ลำอย่างนี้เออ
ผมแนะนำว่าคุณเป็นง่ามเท้าของของณเดชน์ได้ไหมครับเพราะดูคุณไม่ใกล้เคียงกับเขาเลยนะฮะ
จริงเหรอฮะ
จริงสิครับพี่
ผมก็มีหูตาจมูกนะ
แต่ว่าแต่ว่าพอมันรวมกันแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เอาเหรอฮะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสับสนเข้าถึงประเด็นวันนี้
อื ม ครับ ได้ครับ
การสับสนเนี่ยมันโยงไปถึงการตัดสินได้พี่บอง
ถูกต้องสิ
การตัดสินเนี่ยบางทีกรรมการอาจจะเกิดการสับสน
อืม
ทำให้เกิดความผิดพลาดในการตัดสินขึ้นมาได้
อืม จนกลายเป็นลูกปัญหาที่เกิดขึ้นในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง
ถูกต้อง อย่าว่าแต่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆไปทัวร์นาเมนต์เล็กๆหรือว่าลีกระดับล่างๆทุกระดับชั้นเนี่ยมีการผิดพลาดกันอยู่แล้วเพราะว่าการตัดสินมันมาจากกรรมการ
อืม อืม ถูก
ซึ่งใช้สายตาเป็นตัวตัดสิน
แล้วมันต้องด้วยด้วยแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวแล้วเป่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ
ใช่ครับ มันเสี้ยววินาทีจริงๆเอ
อ
อยกตัวอย่างความผิดพลาดที่เราเห็นกันชัดๆก็เอาเป็นบอลนอกก็แล้วกันนะ
อืม
ก็อย่างฟุตบอลโลก
ครับ
ปี หนึ่งเก้าแปดหกก็ได้
อ่า
มาราโดน่าหัตถ์พระเจ้า
ใช่ ใช่
Hand of God นี่ก็ชัดเจน
โอ้ชัดเจนมาก
ผู้ตัดสินผิดพลาดแบบชัดเจนที่ไม่ทันเกมลูกนั้นนะแต่ก็ส่งผลให้อาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกอ่าอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งหรืออย่างถ้าย้อนไปปี
เออ ครับ เป็นแชมป์เออ อืม หนึ่งเก้าหกหก
อ่า
สมัยที่ทีมชาติอังกฤษเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ครับ
ปีนั้นเนี่ยนัดชิงเจอกับเยอรมัน
อืม
ลูกยิงของเจฟเฮิร์ส
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าตกลงแล้วมันชนคานแล้วมันลงมาเนี่ยมันเข้าหรือไม่เข้า
ใช่ฮะ อ่า ก็ยังไม่มีใครตอบได้
ใช่
หรืออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดที่ยิงเยอรมัน
อ่า
เข้าไปแล้วอาลูกนั้นเห็นกันชัดเจนว่าเข้าไปแล้วแต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นประตู
ครับ เห็นไหม
ก็เป็นปัญหา
เออลูกของทีมโปรดคุณไง
อะไร
ลิเวอร์พูลไง
เอาลูกนั้นเข้าชัดเจน
เอออย่างเนี้ยเห็นป่ะ
ลูกนั้นเข้าชัดเจน
เออ
ใครบอกไม่เข้าผมเถียงเขาไปเองมันเข้าชัดเจน
เนี่ยลูกปัญหาเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมก็บางทีก็บางบางทีนะเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีวิธีการแก้ไขไหม
อ่าฮะ มีวิธีการเปลี่ยนแปลงไหมมันต้องเปลี่ยนแปลงการตัดสินไหม
ถูกนะจะเพิ่มกรรมการเยอะขึ้นไหมหรือว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาในส่วนที่เป็นฝังไว้ในลูกฟุตบอลดีหรือเปล่า
อ๋อ ครับ อืม อ่า
หรือว่ามีเซ็นเซอร์อะไรไหมที่พอบอลเข้าปุ๊บมาส่งสัญญาณบอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ คือคือทางยูฟ่าหรือว่าฟีฟ่าก็แล้วแต่พยายามจะพัฒนาเรื่องของกฎระเบียบกติกาอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะเรื่องของฝังชิปในลูกฟุตบอล
ครับ อืม ครับ อ่า
มีเซนซ่งเซนเซอร์ที่เส้นอะไรก็ว่าไปหรือว่าแม้แต่การเพิ่มผู้ตัดสินเข้ามา
อืม ครับ
แต่จริงๆคือหลายคนมันมันเหมือนแบ่งเป็นสองฝ่ายนะพี่ป๋องคือบางคนเขาบอกว่ามันจะทำให้เสน่ห์ฟุตบอลมันหายไปกับการที่ต้องเสียเวลาไปดูภาพช้า
อืม อ่า
โน่นนี่นั่นแต่ผมก็มองว่าถ้าถ้าเพิ่มผู้ตัดสินสักคนหนึ่ง
อืม
ก็นั่งดูมอนิเตอร์ไปเลย
ใช่
นั่งดูตลอดเกมไปเลย
เออ
แล้วจะพกวอจะพกอะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าลูกนั้นมีปัญหา
อ่า ใช่
วอไปถาม
บอกเลย
เอ้ยยังไงก็บอกเลยก็แค่นั้นเองไม่เกินห้าวิ
เออ จริง ผมว่านิดเดียวพี่แจ๊ค
เออ
นิดเดียวจริงๆเพราะว่าอย่างที่พี่แจ๊คบอกครับคุณผู้ชมมองปุ๊บเนี่ยมันเห็นเลย
ครับ
ลูกนี้ปุ๊บอ่ะมี replay ปั๊บปุ๊บอ่ะเป่าปั๊บวอบอกรู้เลย
ไม่เกินห้าวิ
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะจะเปลี่ยนแปลงกันได้ไหมแต่เดี๋ยวเรามาว่ากันเพราะวันนี้เราจะพูดถึงถึงกฎกติกาที่จะเพิ่มเข้ามาใน
นะ ครับ อืม
EURO2012 ครั้งนี้ด้วยในช่วง
อ่ะ
Euro Corner นะฮะ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะฮะช่วงหน้าติดตามกับ Euro Crazy แล้วก็ปิดท้ายอย่างที่น้องแจ็คบอกนะฮะว่าเป็นช่วงของ Euro Corner กับของเราในวันนี้ครับ มาถึงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของ Euro Crazy
ครับผม
นะฮะมีเวลาอยู่ประมาณสิบนาทีจากนี้ไปอยากให้คุณผู้ชมนะฮะจับตาดูดีๆห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนอย่างเด็ดขาด
<laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนไม่ได้อะทำไมฮะ
มันเป็นช่วงที่ต้องติดตาม
คือมันสาระสอดแทรกความรู้
ถูก ต้องถูกต้อง
เสียงหัวเราะ
ใช่
มีทั่วลม
มีครบทุกรสชาติ
อ่ะฮะ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของความไม่ถูกต้อง
อืม
เรื่องของความผิดพลาด
ครับ
ของกรรมการแล้วก็หลายๆประตูที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างสร้างปัญหาให้กับทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม ครับ
เยอะแยะมากมายนะครับ
เยอะแยะมากมายคือจริงๆเนี่ยความยุติธรรมเราเราไม่ต้องไปพูดถึงเฉพาะวงการฟุตบอลก็ได้ทุกๆวงการมันมีอยู่แล้วความอยุติธรรมความยุติธรรมแต่ว่าในการวงการฟุตบอล
อ่า อืม
ก็ถือว่าเยอะเรื่องของคำตัดสินของกรรมการที่มันมีข้อผิดพลาด
เยอะ อืม
อื มแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ
เรื่องความยุติธรรมผมมีมาให้
มีมาถึงที่นี่เลย
ผมมีมาถึงที่นี่ฮะ
เฮ้ยคุณนี่มันไม่ธรรมดา
น้องแจ็คกิ้งแกรนของผมเนี่ย
อีกแล้วเหรอฮะ
เด็กปั้นผม
โอ
นะฮะวัน้นี้เขาสวมบทบาทเป็นคนที่มีความยุติธรรมที่สุดในโลกนี้ละ
จริงอ่ะ
เจอเขาเลยดีกว่า
ได้ครับ
ปรบมือต้อนรับเขาหน่อยครับ
ได้ครับ
只有谁人笑，有谁听到就人哭？爱情两个字，好辛苦。
เชิญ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 
เชิญเชิญท่านเปาฮะ
เชิญท่านเป่าฮะเชิญท่านเป่า
ท่านเปาท่านเปาต้องนั่งข้างบนนะฮะ
เออผมขออนุญาตนั่งล่างเลยครับโอ้
เชิญฮะ
วันนี้ท่าน
ขอบใจมาก
ท่านท่านท่านเป็นท่านเป่า
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติมาให้เกียรติมาให้เกียรติมาจะมาพูดคุยเรื่องความยุติธรรมยุติธรรมใช่ฮะ
อื ม ยุติธรรม เวลาที่เราดูเป่าวุ้นจิ้นนี่ก่อนจะท่านจะมาก็ต้องมีเสียงฮือ
ครับ อ่า
ฮื
ผลคำนงคำนับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ เออ
ตามสบายนะตามสบายตามสบาย
ออด ออดอื
ไม่ต้องมาพิธี
ม
ครับ
ครับครับยังไงฮะท่านเปาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความยุติธรรมเนี่ย
อืม
บนโลกใบนี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลมันยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่ตราบใดที่ยังมีค่าความยุติธรรมมันยังต้องมี
เจ็บไหมฮะเล่นอย่างนี้เจ็บไหมฮะ
แสบเลยนะ
อ๋อ
เอาเอานิดนึงขอนิดนึง
อ่า
มันยังต้องมี
ครับ
ครับ
ตราบใดที่โลกนี้ยังมีคนที่ชื่อเปาบุญจิ้นอยู่
อืม
ความยุติธรรมยังคงต้องมี
ดีมากครับที่ยังมีท่านอยู่ครับ
เออ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ข้าเห็นเนี่ย
ครับ
มันไม่ยุติธรรมแต่ถ้ามีข้าเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
ครับ
มันต้องเกิดขึ้น
ท่านพูดใหม่อีกรอบได้ไหมครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
นี่ พูดวนไปวนมาดูเหมือนว่าเนื้อหาไม่ค่อยมีเออแต่ข้าดูท่านเป็นประจำเลยนะ
อ่าฮะ
ทางช่องสามเนี่ย
อ่
ครับ
ล่าสุดก็เอาเวอร์ชั่นใหม่มาฉาย
า
เอาหมอมีเวอร์ชันใหม่แล้วเหรออืม
เออโหหน้าดูเหมือนเดิม
ครับ
อ๋อ
อืม
อ่ะ
ท่านหน้าดำมากนะ
พูด อะไรนะ
ท่านหน้าดำมาก
พี่ก็อย่าไปนอกสคริปต์กับมันเดี๋ยวมันก็ไปเรื่องอื่นอีกหรอก เดี๋ยวมันก็ออกไปเรื่องอื่นก็ยุ่งกันอีก
ช่วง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 นี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะทา sunblock อ่า
อ่า
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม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 ฮะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมอ่าพูดถึงวงการฟุตบอล
มันก็ไป sunblock กันเดี๋ยวมันก็ลืมของเก่าหมด เออ
ครับ
ครับ
อย่างกรณีล่าสุดไทยแลนด์ลีกโอ้โหถ้าเป็นข้านะจะ
อืม เออแต่เขาเรียกว่าไทยพรีเมียร์ลีกครับท่านครับ
ไทยพรีเมียร์ลีก
ท่านเปาเพิ่งมาอาจจะใช้ศัพท์อาจจะ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งบินมาจากไต้หวัน
ผิดหน่อย
อ๋อไต้หวันเห
อืม
รอ
jet lag jet lag
เนี่ยเห็นไหมพี่ไปชวนมันมันก็นอกเรื่องมันไป jet lag jet lag ซันบง sunblock ก็ปวดหัวกันเปล่าๆเออ
โอ้เดี๋ยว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 
เออ
เอ๊ะใครมาเคาะกองหน้าศาลไข่ฟง
นี่เห็นป่ะ
อ๋อได้ยินตุ้งตองตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้ง
มานี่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 เจ้าอะเจ้าอะเข้า
เออ
เฮ้ย
มาเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ยจะมามา มาลูกมามา
เฮ้ยไม่นางเป็นไรอ่ะ
เอาแล้วไง
โอ้เล่นดีด้วย
อืม
เอาแล้วไง
คนนี้เล่นดี
เออ
แล้ว
โอ้
มา acting เกินค่าตัวด้วย
โหไม่ได้ acting สุดยอดเชิญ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 
แล้วขาวแล้วขาวด้วยไง
เออ
เชิญเชิญเชิญโอ้
ท่านเปาคุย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 กับแม่นาง
เชิญนะเชิญนะโอ้
เจ้าเป็นอะไรหรือ
ข้ามีเรื่องอยากให้ท่านช่วย
เหยียบ อ๋อให้ข้าช่วยอะไรบ้าง
โอ้โห
มา
หัวใจข้าถูกย่ำยี
โอ้เล่นเต็มร้อย
อ่าไปซีหลอกชั้นยี่สิบสองก่อนไหม มืดมืดอ่ะเออ
สุดแสนจะพรรณนา
โอ้โห
อืม โดนอะไรมาบ้าง
สามีข้า
อืมอืมอืม
เฮ้ย มีน้ำตาด้วย
ยังไงยังไง
บอกข้าว่าจะไปสอบเจ้าหนวล
สอบจองหวน
อืม แล้วมันหายไปไหน
อืม
นั่นแหละคือประเด็น
เฮ้ยเฮ้ยอารมณ์มันของจริงป่ะวะ
มันนอกใจข้า ไปติดสอบโคโยตี้ในเมืองกรุง
โอ้ยในเมืองกรุงรอเรือชัดมาก
เมืองกรุงด้วย
ท่านเปาท่านต้องช่วยข้าได้โปรด
โอ้ เออ
มันช่างเร็วยิ่งนัก
เลวจริงๆอ่ะ
ใช่ครับท่านเปา
เร็วมาก
ไปติดโคโยตี้อ่ะ
เออ ครับ
เออ
มันคือใครบอกข้าได้ไหมอีหนู
โอ้เขินเขิน
นะ
เขินอีก
โอ
ไอเสียงเมื่อกี้พี่ขออีกรอบได้ไหม
้
พี่
พูดมาเลยแม่นางมันคือใครไอ้คนชั่วอย่างนี้เนี่ย
ครับผม อืม
ชั่วช้ายิ่งนัก
ข้าขอโทษ ข้าว
ขาว
ฮะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าเองเนี่ย
แจ็คเก็ต
สตูดิโอ
ครับผม
นี่คุณทิ้งลูกทิ้งเมียไปติดโคโยตี้ไปติดพิตตี้
ก็มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
เร็ว
อ๋อ
ชั่ว
ก็ใช่ไง
บางอาจจะเถียงอีก
ครับท่านเปาครับ
ทำไมทำไมคนอย่างนี้อ่ะ
อะไรล่ะครับก็มันอารมณ์ชั่ววูบอะครับ
เออ ชั่ววูบยังไงฮะ
ก็มันเผลอไผลไปอ่ะ
โอ้เนี่ยทำให้แม่นางก็เสียใจเนี่ย
ก็ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งอ่ะ
เออ
อ้าว
มันชอบชวนไปเที่ยวอ่ะ
เอาเหรอ
เออไอ้นี่เที่ยวทุกคืนเลยนะอืม
เออแล้วรุ่นพี่เป็นใครอ่ะ
จัดเรื่องผีอยู่อ่ะ ไอ้นั่นก็ไม่ดูแลนะลูกเมีย ไอ้นั่นก็ไม่ดูแลนะเออ
นี่แต่คุณผิดเนี่ยทำให้นางเขาเสียใจโอ้แล้วเล่นเต็มที่เลยลูกเอ้ย
เออ
น้ำตานี่ไหลเลยโอ้ยนี่ก็ขอตลอดอืมโอ้เล่น
เล่นซะกูสะเทือนใจเลย
แล้วอย่างนี้ให้อภัยไม่ได้
ครับเอาแล้วยังไงฮะท่านเปาไม่ให้
ครับผม
ต้องโดนลงทันแล้วไม่มี
โอกาส
no
ไม่มีโอ้ยโนด้วย
โอ้มีโดด้วย
ไม่มีไม่มี
ว่า เออ
หวังเฉาหมาจังหลงจังหู
เหมือนที่ดูในหนังเป๊ะ
อ่ะ เฮ้ย
เครื่องประหารหัวเป็ด
เฮ้ย เขามีแต่เครื่องประหารหัว
เฮ้ยประหารเลยเหรอท่านเปา
หัวเป็ดนี่แหละเหมาะกับคนอย่างเจ้าที่สุด
ไม่ให้ผมแก้ตัวไม่ให้ผมอธิบายเหตุผลเลยเหรอฮะ
ไม่มี ไม่มี คนเจ้าชู้อย่างเจ้ามัน
เจ้าชู้
มันต้องโดน S S
โอ
S
โอ้
ยโดนตัดโดนตัด
เฮ้ ย
โอ้ย
อ่าจับจับ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
จับจับ
จังหลงจังหูจับจับมัน
เฮ้ย
แม่นางมานี่แม่นางมานี่ตายแม่นางมานี่
จับ
โอ้
อื
อืม
ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะประหารนี่
ครับ
มีอะไรจะพูดกับ ทางบ้านไหมหรือยังไง
ก็ก็ผิดไปแล้วครับผิดไปแล้วนะฮะผิดไปแล้วครับก็ยกโทษให้ผมเถอะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับนะครับอย่าประหารผมเลยครับ
อืม เฮ้ยแต่คุณความผิดมันร้ายแรงมากอ่ะคุณทำก็ร้องห่มร้องไห้เสียเสียใจเนี่ย
โอ้โหไม่ร้อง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 นะ
ไอ้นี่ก็ชงจังเลยไอ้นี่ก็ชงจังเลยก็ ก็ต่อไปนี้เดี๋ยว ท่านเปาฮะ
ไม่ร้องน้องเขาขวัญอ่อนเขาจะเห็นเลือดสาด
คือในเรื่อง คือในเรื่องนะเมียผมครับ คือในเรื่องเนี่ยเมียผมแล้วโอ้โหท่านเปาโอบเต็มที่เลยอ่ะ
แบบขาวๆไม่หมด
เหรอ
มามาเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ไม่ไม่ให้โอกาสเลยเหรอฮะ
ท่านเราจะให้โอกาสไหมครับ
เดี๋ยวข้าดูโง่เฮงเจ้าก่อน
ครับครับ
อืมโอ้นี่อ๋อ
อืมอืมได้ไหมฮะท่านเปาเดี๋ยวผมผมผมไม่ทำผิดอีกแล้วครับท่านเปาครับผม
อ่ะ
อ่า
เลิกเจ้าชู้แล้วครับท่านเปาครับ
พูดตรงนี้เลยต่อหน้ากล้องเลยว่าผมจะยังไงพูดเลยฮะ
ครับ ก็ก็ผมจะเลิกเจ้าชู้แล้วครับครับ
ก็ก็ก็นี้ก็นี้ก็นี้
ตรงไหนครับจะเลิกเจ้าชู้แล้วครับจะเลิกเจ้าชู้แล้วครับ
ก็นี้ครับ
อ่า
ผมเลิกแล้วครับขอโทษครับ
จะไม่ทำผิดอีกแล้วนะ
ครับผม
จะไม่ทอดทิ้งภรรยานะ
ครับ
ไม่ทอดทำให้เขาร้องไห้นะ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ลืมอะไรไว้ใน
เฮ้ย อันนี้อันนี้ตัดตัดเอาไว้ดิอันนี้ตัดเอาไว้ดิเฮ้ยอันนี้ตัดเอาไว้ดิเออไอ้นี่ถึงขยันชงเลยเออ
เอออ่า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 โอ
อ่าโอเคโอเคอ่า
อ่ะตกลงไงฮะ
เค คนเลวสำนึกผิด
อ๋อ
ข้าให้โอกาสเจ้ากลับตัว
อืม
โอ้ไอ้นี่ก็ปล่อยได้แล้วมั้ง
เออปล่อยได้แล้ว
ปล่อยได้แล้วมั้ง
เฮ้ยแต่ลองตัดที่อยากลองเอาเป็นไง
อ่าอ่าดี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 
อืม
ใช้ได้ดีป่ะ
โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้องนะแม่นาง
จะเล่นอะไรเปล่า
ไม่ไม่ไม่
แม่นางหงจริงไม่ร้อง
ไม่นะ
ลองเล่น
นะ นะ
อ่าลองดูลองดูไม่ตัดจริงไหมสิ
เออเออ
ประหาร
เชอะ
อื
เออเหมือนเนอะ
ม
อ่า
ลองทำพ็อปเก่งมากเลย
โอ้ย
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ อ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคน
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณท่านเปาขอบคุณท่านเปาขอบคุณท่านเปา
น่ารักมากขอบคุณมากขอบคุณ
นิดนึงนิดนึงผม
ขอบคุณท่านเปา
มาก
ขำนิดนึงครับผม
เออเชิญนะ
นะ
เอาอะไรเมื่อกี้
ไปก็ได้ครับ
อ้าว
ขอบคุณแจ็คกี้แครกเราด้วย
ขอบคุณเจ้ายิ่งแก๊ด้วยคุณเจ้ายิ่งแก๊ด้วย
แล้วก็น้องทีมงานด้วยนะฮะในช่วงของยูโรเครซี่ก็มาสร้างสีสันนะเรื่องของความยุติธรรม
ครับ ครับ
วันนี้ก็สวมบทบาทเป็นท่านเปา
ใช่แล้วฮะ
นะฮะแต่เมื่อกี้ทั้งหมดต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นละครการแสดงนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เป็นชีวิตจริงไม่ได้เป็นเรื่องจริงของใครใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับนี่บทสรุปมันต้องจบอย่างนี้เออมันจะดูมีเนื้อหาสาระ
อื ม ถูกต้องไหมฮะ อ่าแม่ผมชอบไอ้น้องที่เล่นเป็นแม่นางนะ
เอ อ โหเล่นดีมากนะเล่นดีมาก
โอ้เล่นดีมากเลยนะน้ำตามาไหลพราก
เหมือนชีวิตจริงน้องมันอะนะเหมือนชีวิตจริงน้องมัน
โอ้แล้วน้องมันเนื้อแน่นแน่นนะ
เอาไปจับตอนไหนอะ
ไปตีมันทีสองทีก็พอจะรู้เหมือนทุเรียนอ่ะอืม
เอาเหรออ่า ครับผม ผมว่าไอ้คนลงทันน่าจะเป็นโดนน่าจะเป็นพี่ นะ ถ้าวิถานขนาดนี้ผมว่าน่าจะเป็นพี่นะ
เอาช่วงนี้เบรกก่อนไหม
อ่ะเบรกกันก่อนแล้วกันฮะยูโรเครซี่วันนี้เป็นเรื่องของความยุติธรรมหมดแล้วหมดแล้วจบแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกันต่อกับยูโรคอร์เนอร์ครับ
ครับ โอเค เย้ แล้วก็มาถึงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของยูโรคอร์เนอร์นะครับถ้าพูดถึงอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยชื่อดังนะครับสมญานามนะครับมิดฟิลด์เท้าช่างทองเกลนฮอดเดอร์เมืองไทยเป็นใครไปไม่ได้นะครับขอต้อนรับพี่หนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลครับสวัสดีคร
ครับ สัวัสดี
บ
สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ผม
ับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าติดตามงานพี่หนุ่ยทุกอัลบั้มเลยฮะ
อ่านั่นพี่หนุ่ยไมโครครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวจะตีด้วยกระบอกน้ำนั่นพี่หนุ่ยไมโครครับ
ขอบคุณมาก เนี่ยเนี่ย ถูกเชิญมาแล้วผมพอได้รับทราบว่าพิธีกรชุดนี้เนี่ยผมก็หนักใจเลยครับ